สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมผลงานริเช่นะครับ <coughs> ขออภัยครับผลงานริเช่น่าจะอายุประมาณ น่าจะประมาณแปดเดือนนะครับจำไม่ได้ ดู นี่ ผลงานริเช่ เกิดจากแม่มันเล่นะครับ นี่ทำไมกล้ามเนื้อมาดีวะเดือนนี้ นี่ ดู นี่ยืนสวย ดูเขายืนครับ นี่ นี่สายเนื้อครับเอาใจสายเนื้อก็ดูน่าจะประมาณแปดเดือนนะครับ เกิดจากแม่มันเล่นะครับเคยถ่ายแล้วนะครับก็ลองไปชมแม่ในคลิปเก่าๆดูนะครับเพราะว่าแม่เอาไปมัดอีกที่หนึ่งนะครับ ดูใส่กับจาระเล่ กล้ามเนื้อ ความลึก ทำได้ดี ริเช่ มันท้าย โอ้มันจะเนื้อเลยครับเนื้อแน่นๆเลยนี่ ใสกำลังน่ารักใสกำลังสวยครับ ก็คลิปนี้ครับให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็วิเคราะห์ดูในการที่ตัดสินใจนะครับ พ่อพันธุ์แต่ละตัวไปปรับปรุงแม่พันธุ์ในฟาร์มนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ